กูมาแล้วพุ่นอีหยังพุ่นสวัสดีพี่น้องครับช่องอั่งเปาลำเพลิน Official ครับนี่ล่ะมันเกิดขึ้นอีกรอบสอง
ฮะ
ตัดคอออกพร้อม
มีโต้อยู่นะไหม
อันนั้นเอาคว้ามาคว้าไม่ให้แหลมนั่นไป ตัดคอพร้อมแม่แต่ย่านแท้
กินแกนมันด้วยเนี่ย มาล่ะมาล่ะ
อ่าแล้วเอาดิ
ปาดออกคอคือยังอันอันเลียดไก่เนี่ยนะ เนี่ยนะครับแต่ละหัวก็ฝากไว้นะไอ้ไอ้ไอ้อัน
เอาเจ้าชิบหาย
เออ ไอ้ซีด เราเป็นตัดมาแล้วหลายหัวครับพี่น้อง
ขาวแต่ว่า
วิสิตบาร์เบอร์ตัดของหมอยต่อของตูดดูดเสีย
ตัดหัว ตัดตูดเดี๋ยวข่อยไม่ได้สิว <laughs> สิวข่อยหลายหลายตัวนี้ หนีมาแง่เขา เขาตัดผมอยู่น่ะนะ
กินบ่ได้ได้พอเลย
กันอ้ายสิกันบ่สิกันสิกันบ่อ้าย ยังมายังมาอย่าบ้าบ่ายมาต่อยมาโอ้ยยังมาบ่ายมาต่อยเขาเนาะ เอ
กูบายก็ได้อย่ามาใกล้เด้อ
อ
เอายายอมผมมา
ตอนนี้บ่ทันได้ไกลดอกตัดผมอยู่ เครื่องปั่นไฟติดแล้วเด้เนาะ
นี่เด้อ
อย่าไปปาดว้ายไอเอ็ดรุ่นนี้เจ้ายังมีสิวอยู่ติ <laughs> สิวขึ้นอยู่ใต้ปากแหม ไฟมานานเซาอั่นเป็นแถสิวนี่
ก็สามสิบกว่าเนาะมันก็
โอ้ยสามสิบกว่าพะนะแม่กุ้ง
โอ้
อ้ายน้องเอ็ดดี้
แม่เพิ่งจะรู้ได้ผัวเด็กน้อย
<laughs> ผมว่าศูนย์แท้หัวก็หัวก็สามสิบกว่าพะนะ ลำก่อนหนึ่งสองสามฉากแม่เนี่ย ลำกะโอ้ยลำก่อนฉากเคิงพี่น้องมื้อนี้ ลำก่อนฉากเคิง โกนให้เราในหน้าไตปากเขานั่น เออเวลาเวลาบ่ตัดผมเป็นหยังคือบ่โกนกับหนวดเอาคนเนี่ย เป็นหยังคือต้องรอสร้างโกนมื้อใด ไม่เสีย
อืม
เวลาสร้างโกนให้มันมีแห้งหนากว่าติ
อืมนี่เหี้ยนะ
มันบ่มีมีดโกนหนวดนะ
อืม
บ่มีตังค์ซื้อ
โอ้ยไปอย่างเวลาเวลาคนอั่นไปตัดผมไปอย่างคือต้องถ่ายสร้างตัดผมโกนหนวดให้
เนียน
ข่อยบ่กล้าให้เขาโกนให้ดอกช่วงนี้สิวข่อยขึ้นรอบปากข่อยย้าน แผลมันเวอะหวะ ตัดออกหลายบ่ได้พี่น้องผมบาง ผมค่อยนะ อยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์กับว่ามีปัญญาไปย่างหรอกพี่น้อง ย่านเบิด บ่มีเงินอยู่
ผมจะไปมีเอาสิรถ
มันมีเหรอเนาะอย่างไรเราเอาซื้อข้าวกินไป ไม่ยังสิตัดผมบ่ ฮะ
ฮะ
โอ้หมูกระทะเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ข่อยเสียดายหลายเมื่อวานนี่ข่อยข่อยนอนตายเลยเพราะว่ายามเว้นข่อยนอนบ่ได้ ข่อยไปสตาร์ทรถนอนฉ่ำอยู่ในรถ เขาเฮ็ดหยังข่อยบ่รู้เรื่องเลยเขาไปกินเบียร์กินหยังข่อยก็บ่รู้เรื่องเขา ข่อยนอนเซยคืนนี้ข่อยพลาดแฮงเป็นมื้อพักผ่อนอีหลี มาฮอดนี่ก็นอนจนฮอด เจ็ดโมงเช้า จังลุก อาบน้ำ ไปก็สิตัดผมอยู่เลยสิไปแต่งหน้าพี่น้องออก ฉาก เธอตัดผมไหม
โอ้กุกด้วยเลย กุกด้วยเห็นเนาะ
เธอตัดผมกับเขาไหมเธอ เธอตัดผมไหมเขาจ่ายให้ อันนี้คลิปที่สี่พี่น้องเป็นกำลังใจปฏิท้ายยังหาคลิปคลิปที่สี่แล้วคลิปที่ห้าแล้วก็แต่งหน้า <laughs> มื้ออื่นเช้าเวลาอีกพอกันไหม เอาข่อยอัดไอซิดจนแล้วคลิปหนึ่งเราแปดนาทีข่อยสิอัดอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งไอซิดแต่ว่าถ้าได้เฮ็ดแล้วอยู่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเนี่ย
แล้วแล้วแต่ฟ้าวแล้วว่าถ้าได้ครบแปด
เดี๋ยว
เฮ็ดหัวแล้วอีกตัดอีกรอบนึง
เอาจะพอแล้วอีกก็ได้ อ๋อ
เจ้าต้องตัดให้เราอีกรอบนึงอีกสามนาทีเจ้าต้องหาแล้วเฮ็ดเล็มจนว่าแล้ว
นี่เด้นี่เด้
เออเออ ย่อมงอกอีกว่าอ้าย
อีกสามนาทีป่ะ
เออเว้าเล่นซื่อเจ้าแล้วแล้วแล้วโลด เซ็ตผมพร้อมเออเซ็ตเจ้าจะเอาไดมาเซ็ตผมพร้อมเป่ามันแห้งเซ็ตตั้งเครื่องดาราเกาหลี
นี่เสยขึ้นมาเดี๋ยวแม่เพิ่นรู้ว่าหัวล้านเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวลงว่ะ
เออ
เดี๋ยว
เห็นบ่ข้างหน้ามันไม่เพียงกันเห็นไหมล่ะ เนี่ยข้างหน้ามันไม่เพียงเห็นไหมมันต้องตัดหน้าม้า
หน้าม้าใช่ไหม
ตัดหน้าม้าเหมือนนางเปาอ่ะตัดเลย
โอ้ย
เนี่ยครบพอดี
หน้าม้าใช่ไหม
ปจินตลาเลย
ตัดหน้าม้าหน้าม้าเฮ็ดตัดหน้าม้าเฮ็ดดีขึ้นไปตันตาหักน้อยตาเออยู่นะ โอ
ไปบอกลูกน้องนี่เสียบ่ตัดหน้ามา
้เนาะ
งั้นไปบอกลูกน้องที่เสียบอกน้องตัดหน้ามาเลย
ตัดหน้าม้ามาสิ อย่าแซวผมหน้าม้าหนูนะ ลูกน้องเจ้ามันสิลาอิหยังก็แปดเก้าไปสอบกศน
นี่มาหันละเดือนหน้าป่ะ
แม่น มัน
น้องไหนใช้แปดเก้ายังไง
บ่รู้ให้เห็นคิวอยู่ มันส่งบิลอั่น มันส่งใบอันนั้นใบกศนมาให้ข้อยเบิ่งว่ามันไปสอบแปดเก้า
บอกฟังอยู่เว้นแอมสนอก
ฟังนำงานเฮ็ดหยังก็บ่อันนั้นระแวง ย้านบ่ทันหมู่ ย้านเขาว่าให้
ไอโลงานน่ะใครยังเราเฮ็ดทำผ้าอูกับเจ้าอูบอกเขา
เอ้า มันดีเดะล่ะมันมันบ่เคยอู้เดะล่ะ
เออขนาดบ่ขันเห็นเขาอูกับเจ้าผ้าเขาผ้าอูกับเจ้าอูส่วนเอาเฮ็ดเอา
มันบ่เฮ็ดงานมันบ่สนใจไผเดะ เพราะว่ามันจั่งเจ้าเห็นนั่นล่ะ มันเฮ็ดมันก็เฮ็ดแต่ของมันไปเฮ็ดไป หมู่พักก็จั่งพัก
ส่วนเอาเหตุการณ์ใส่กันคนมันหน่อย
ก็ดีแล้วเขาจริงจังกับงานไง
คนน้อย
มันหายากนะคนที่ทำงานดีอย่างเงี้ย
พี่น้องครับใครไม่พี่ไม่น้องอยากเห็นงานครับ แอล อี ดี นะครับขาดหาตำแหน่งครับบ้านนะครับผมสิตายแล้ว
หาตำแหน่งมา เดี๋ยวข้อยไปเฮ็ดเสริมให้
โอ้
แม่ตัดผม
อ่าแต่ผมแล้วผมมีมาสรุปมีกี่อย่างมาให้ถึงมีถึงมีมั้
มีอยูนบ่เอามาให้นะต้องเติม
อ่าเบลเองไปอยากให้เบลเองที
บ่มีเวลาแล้วเพราะว่ามัน
ลีลาซื่อๆ
มันไก่น้ำมันเนี่ย
แม่กุ้งเลาตั้งลีลาคนหลายนั่นเลาตั้ง
โอ้ยน้ำมีรถไฟนั่นอาบไปหอดหาโคตรหุ่นโอ้เรื่องน้ำอ่ะน้ำหน่อยอย่างอยู่ข้างรถก็ว่ามันมีกุ้งยกขึ้นยกลงมูลสิบถังหุ่นนู่นอ่ะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับแล้วแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวตัดแล้วสิเป็นจั่งใดพี่น้องค่อยมาเบิ่งในตอนไลฟ์สดเด้อ